ใบตื่นใบตื่นได้แล้วลูก ยายใบ ยายใบ ลุกได้แล้วต้องไปโรงเรียนนะ
โอ้ยพ่อวันนี้โรงเรียนมันปิดเสียงดังอยู่ได้
วันนี้โรงเรียนเปิดพ่อเช็คแล้ว
พ่อไม่ได้ไปเรียนจะรู้ได้ไง
ใบ ทำไมเถียงคุณพ่อแบบนั้นล่ะ
เป็นแค่แฟนใหม่พ่อไม่ใช่แม่มีสิทธิ์อะไรมาพูดไม่ทราบ
นี่ยายใบมันจะเกินไปแล้วนะพ่อจะส่งแกไปโรงเรียนประจำ
ฮะอะไรนะคุณพ่อไม่เอาใบไม่ไปคุณพ่อกลับมาก่อนอืมไม่
มาได้แล้ว
ก็รีบอยู่คุณพ่อนั่นแหละไม่ยอมปลุกใบเห็นไหมใบแต่งหน้าไม่ทันเลย
พ่อขอให้แก enjoy กับที่นี่นะ
ใบไม่อยู่ไม่ได้หรอไอ้โรงเรียนประจำเนี่ย
ดูแลตัวเองด้วยล่ะพ่อไปละ
คุณพ่ออย่าทิ้งใบ เราดูนะโรงเรียนประจำอะไรเนี่ยน่ากลัวชะมัดเลยสาวนิวยอร์กอย่างฉันต้องมาทนอยู่ในที่ชนบทแบบนี้เหรอเนี่ย เฮ้อแล้วฉันต้องไปทางไหนเนี่ย
สวัสดีนักเรียนใหม่ ยินดีต้อนรับสู่ Free Fire College
นี่คงเป็นครูใหญ่สินะ
และนี่คือโรงเรียนของเรา
ฮ่าฮ่า cringe ชะมัด
เด็กๆ ครูฝากใบด้วยนะ นี่เพื่อนๆสาวคนนี้เป็น roommate ของเธอนะ
สวัสดีเด็กใหม่
อืม Hi
นี่จะเป็นห้องของเธอนะ
ว่าแต่ที่นี่มี Wi-Fi ปะ
Wi-Fi เหรอ <laughs> ไม่มีหรอก ที่นี่ไม่ใช่นิวยอร์กนะ
นี่ล้อกันเล่นใช่ปะว้า
เร็วๆนี้จะมีการแข่งขัน Free Fire Idol นะ เตรียมตัวให้พร้อมนะใบ
Free Fire Idol อะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ประกวด Free Fire Idol ไง สนใจไหม
ไม่อะใบขอบาย
แต่ถ้าไม่เข้าร่วม จะไม่ได้กลับบ้านช่วงหน้าร้อนน่ะสิ
งั้นลงด้วยก็ได้เฮ้อเมื่อไหร่ฉันจะหลุดพ้นจากไอ้โรงเรียนประจำบ้าๆนี่นะอาหารก็ไม่อร่อยแถมชนบทอีกแล้วดูแต่ละคนนะเนิร์ดๆทั้งนั้นเลยอะคิดถึงเตียงนุ่มๆกับ Netflix ในห้องจังเฮ้ยอยากกลับบ้านแล้ว
ใบทำอะไรคนเดียวตรงนี้ ไปซ้อมประกวด Free Fire Idol กัน
นี่พวกเธอชวนฉันเหรออืมงั้นเดี๋ยวไปซ้อมด้วยก็ได้ นี่สรุปพวกเราจะเลือกหัวข้อเต้นลงประกวด Free Fire Idol กันใช่ปะเอาท่าแบบนี้เลยไหม
พวกแกเต้นท่านี้ดิ โคตรฮา
จริง <laughs> แบบนี้แบบนี้เลยโอ้นั่นใครน่ะ
คนนั้นน่ะเหรอ ชื่อไซมอน ลูกผู้ใหญ่น่ะ แน่เธอชอบเขาเหรอ
ชอบเขาอะดิ
อะไรเปล่าสักหน่อยใบก็แค่ถามดูเฉยๆ
ตลกชะมัด
จริงๆวันนั้นฉันขำมากอะและหลังจากนั้นใบก็เริ่มสนิทกับพวกเพื่อนๆค่ะใบเริ่มเห็นความจริงใจจากแววตาพวกเขาและรับรู้ได้ถึงคำว่าเพื่อนที่ไม่หวังผลประโยชน์อะไร
มาเร็วพวกเราเดี๋ยวสาย
ทุกคนตั้งใจซ้อมนะอีกไม่กี่วันก็แข่งแล้ว
แหวะ สาวนิวยอร์กผมแดง ฝึกต่อไปนะ ฝึกไปก็ได้แค่นี้แหละ เชอะ
เอ้าพูดแบบนี้อยากมีปัญหาเหรอ
อย่าไปสนใจเลยใบ
พูดแบบนี้มันหาเรื่องกันชัดๆฮึม
ตามมาเร็วใบ
วันนี้แล้วสินะที่เราจะได้ประกวด Free Fire Idol ต่อหน้าทุกคนโอเคพร้อมนะเริ่ม เย้ ในที่สุดพวกเราก็ทำได้ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
สวัสดีเธอ เราชอบเธอนะ
นี่มันไซมอนลูกครูใหญ่อ้า เราก็ชอบเธอนะ <laughs> ต้องขอบคุณโรงเรียน Free Fire College แห่งนี้ ที่ทำให้ใบได้มองเห็นข้อเสียของตัวเอง และได้พบกับมิตรภาพดีๆ และขอบคุณกิจกรรม Free Fire Idol ที่ทำให้ใบกล้าเปิดใจกับคนอื่นมากยิ่งขึ้น และมีเพื่อนน่ารักน่ารักแบบนี้ ใบเริ่มจะชอบที่นี่แล้วสิ